สวัสดีตอนเช้าพี่น้องที่รักทุกท่านเรามาพบกันในรายการ Coffee Time with Bread จิบกาแฟกับพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้จากสดุดีบทที่หกสิบหกข้อสิบหกถึงยี่สิบ บรรดาผู้ที่ยำเกรงพระเจ้าขอเชิญมาฟัง และข้าพเจ้าจะบอกว่าพระองค์ได้ทรงทำอะไรเพื่อข้าพเจ้าบ้าง ปากข้าพเจ้าได้ร้องทูลพระองค์และลิ้นข้าพเจ้าได้ยกย่องพระองค์ ถ้าข้าพเจ้าได้บ่มความชั่วไว้ในใจ องค์เจ้านายจะไม่ทรงสดับ แต่พระเจ้าทรงสดับแน่ทีเดียวพระองค์ไล่พระองค์ใส่พระทัยในเสียงอธิษฐานของข้าพเจ้า สาธุการแด่พระเจ้าเพราะว่าพระองค์ไม่ทรงปฏิเสธคำอธิษฐานของข้าพเจ้า และไม่ทรงเอาความรักมั่นคงของพระองค์ไปจากข้าพเจ้า อาเมน เช้าวันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับพยานคำพยานส่วนตัว ของผู้เขียนในสดุดีบทนี้ หลังจากผู้เขียนสดุดีบทนี้หลังจากที่มุ่งมั่นจะขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับความรักที่ไม่เสื่อมคลายของพระองค์ จากข้อสิบสามถึงสิบห้าที่เราได้เรียนรู้ ผ่านมาเมื่อวานนี้บัดนี้กษัตริย์ดาวิดหรือผู้เขียนสดุดีได้บอกเราว่าเหตุใดเขาจึงสำนึกในพระคุณพระเจ้าเป็นส่วนตัว ในยามทุกข์ยากดาวิดร้องทูลด้วยการ ยกย่องสรรเสริญพระเจ้า ผู้ทรงสำแดงความรักของพระองค์ด้วยการตอบคำอธิษฐานของดาวิด ในทำนองเดียวกันเมื่อพระเจ้าทรงตอบสนองคำวิงวอนของเราเราก็ได้รับการเตือนใจให้สรรเสริญพระเจ้า เมื่อเราทำเช่นนั้นเราก็กำลังสื่อกับคนอื่นๆด้วยว่า เราได้สัมผัสความรักและความดีเลิศประเสริฐของพระเจ้าเป็นการส่วนตัวอย่างไร เราอาจจะเชื่ออย่างไม่ถูกต้องว่านี่เป็นการโอ้อวด เราจึงเลือกที่จะนิ่งเงียบ อย่าปล่อยให้ความเจียมตัวกำมะลอยับยั้งผู้เชื่อ ที่สำนึกในพระคุณพระเจ้าจากการพูดถึงตนเอง หรือพูดว่าพระเจ้าทรงทำสิ่งใดแก่เขาบ้าง เพราะมันขึ้นอยู่กับพระเจ้าโดยชอบธรรม พี่น้องที่รักการแบ่งปันโดยว่าการแบ่งปันว่าเราเนี่ยได้สัมผัส กับความเมตตาของพระเจ้าอย่างไร จะช่วยให้ผู้อื่นได้รับการสอน การปลอบประโลมใจการโดนใจหรือประโยชน์ในหลายๆทาง จากคำพยานชีวิตส่วนตัวของเรา เราอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นการโอ้อวด หลายครั้งเราเข้าใจว่าเราเป็นการโอ้อวดแท้จริงนะไม่ใช่พระเจ้าปรารถนาให้เราเป็นพยานส่วนตัว และคำพยานนี้เองทำให้คนมากมายที่ได้ฟังนั้น ได้กลับใจใหม่ได้มีพลังขึ้นใหม่ได้มีความหวังใจใหม่ พี่น้องที่รัก นั่นคือ เหตุผลที่พระเจ้ากำลังร้องเรียกให้กษัตริย์ดาวิด เป็นพยานส่วนตัวและเช้าวันนี้เองกษัตริย์ดาวิดก็เป็นพยานส่วนตัวในสดุดีบทบทนี้ ให้แต่ละคนพูดถึงตนเองพี่น้องที่รักเพราะคำพยานส่วนตัวเป็นวิธีที่แน่นอนที่สุดและมีพลังที่สุด ในการสื่อถึงวิธีที่พระเจ้าทรงรักเรา พี่น้องตลอดทั้งวันนี้พระเจ้าทรงรักท่าน และท่านเดินไปกับพระองค์ท่านได้สัมผัสความรักพระเมตตาของพระองค์อย่างไร จงระลึกเสมอว่าจงเป็นพยาน ส่วนตัวจง บอกคำพยานของท่านกับคนอีกมากมาย แล้วพระเจ้า จะทรงให้เราทั้งหลายได้รับ ได้รับการยกขึ้นยกชูขึ้น และได้รับพรอย่างมากมาย จงอย่า กลัวที่จะเป็นพยานและตลอดทั้งวันนี้ขอพี่น้อง เป็นพยานกับพี่น้องเพื่อนมากมายที่พี่น้องจะสัมผัส ขอพระเจ้าช่วยเราให้เรากล้าที่จะเป็นพยานอาเมน